คนเยอะเนาะ
ไม่พูดเรือ
สวยนะ
ไม่พายนะมือไม่
จ้ะ
ไม่พาย
ขนเยอะแล้วนะ
ไม่พายนะ
เคยเลี้ยงอะเคยเลี้ยง
เจอคาเลนลูกเจ้าแม่สายทอง
ส่งให้
นี่พี่ตัวแรกก็ยังเกรงใจค่ะปกติเอานิ้วดีดดู เอานิ้วดีด
ภาพต่อก่อน เก็บ
หัวเราะเยอะอะไรพี่
อย่าสกูดูนะเพื่อจะให้เป็นกันเลยนะฮะเป็นกันเลยดูแล้วแบบนี้นะครับ เราเนี้ยถ่ายน้ำหนักมาที่ซ้ายถ่ายน้ำหนักมาที่ซ้ายเอาเอวต่อย
Same
หายใจด้วยดูนะ
Even though God protect yourself.
เอาเอวต่อย
ช้าๆ And especially for on the canvas, we have to movement that we call footwork, yeah.
หายใจด้วย
Footwork.
หายใจ
You
หายใจ
okay.
หายใจต่อย
หายใจ
หายใจ
We
ใช่
The Muay Thai we cannot do that.
Yeah.
Too
อ๋อมีนี่ฮะเนี่ย ลุก ปุ้งแล้วก็นี้แล้วต้องมีนี่เหรอ
ครับ
นี่ก็เป็นขวา
ขวาซ้ายออกครับ
ซ้ายออกใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกว่านะ
ตอนนี้เลยเหรออ๋อโอเค
สลับกันเนี่ย นี่ต่อตอนนี้นี่ต่อจากนี้ปาไปสองข้าง
แล้วขา
ใช่
ปึ้งนี้นะ
ครับเช็ดเปิด ส้น ขาหน้าเปิดขาหน้าเปิด ขาหน้าอยู่หน้าเปิดครับหลังก็บิดตัวส่งครับ
ดีครับ
ใช่ไม่ต้องเลื่อนเลยครับ ยืนกับที่อย่างนี้ ยืนกับที่ ไม่ต้องเลื่อนนะครับแล้วก็ขานี้ก็ไปบิดเปิดส้นนิดเปิดส้นนิด
เปิดส้น
ข้างหน้าเปิดส้นแล้วก็กระแทกหมัดไป
มันเหมือนง่าย
นั่นแหละก็มาทิ้งไปด้วยเลยทิ้งไป
แต่ต้อง memory แล้วก็
เราหัวหน้าทีมแบบหัวหน้าทีมแม่บอกหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมแบบไม่ลงเหรอ
ตัดต่อยไปแล้วตัดไหล
นี่ไงสองคนที่พิจารณา
ฮะ
นั่ง ฉลาดสามคนนี้เราเกาะเชือกอยู่แล้วน่ะ
ต่อยไปเลย
ครับหัวตัวหัวตัวบราซิล Brazil, will you please show me how to move round and
Just like
thrust
this time.
This
This time.
The red one. Show the red one. You both of you show this picture, this symbol.
Turn around and kick.
Get inside the ring. Get inside the ring.
Open.
Ali, you be blue.
พี่เข้าไปก่อนให้พี่ไปก่อน
You be the red one. That's so this picture.
Open action.
Move round and thrust.
แข็งได้ไหม
Right?
น้ำเงิน
You move back, move round. And you turn round and thrust. Right? Turn round.
Turn around like something like this.
Ah, okay.
This symbol. This. Yeah.
This one?
ไปผ่านมา
No, turn round. This picture.
ไปผ่านมารู้ยังเอาไหม
Yeah, we know it's like
Yeah.
It's like this, right?
เรียนจากมา
นี่ไม่เคยเล่นเลยท่านี้
This is thrust and he kick.
Who gonna turn around? The blue one.
Right.
Who's the blue one? Turn around and kick. Right? And the red one.
ทำได้ไหมทำได้ไหม
พี่ยืนตรง
Around kick here.
ได้ไหม
The red one kick here.
ทำอะไรอะทำไงมือวะ
Kick his left leg.
อะไร
นั่นแหละโหนหน่อยโหนหน่อยโหนหน่อยหน้าก้มลง